ตั้งโกเจ้าเมืองเล่นเร็วแล้วเว้ย จะข้อกล่าวกลับนับจับนักคารังทั้งเยาเย้ยมียาถอยปุกปอกหลอกลุมซุ่ม เจ้าเมืองเฮ้ยแต่ยาหรอกตั้งเป็นเถอะ มียาขามันออกส่วนหัวขึ้นสี่มุมขึ้นเป็นยุ่มเป็นยอมลอมเจ้าเมืองว้า ยาข้าลอมเจ้าเมืองแล้ว แต่เจ้าเมืองเป็นบายพี่น้องคลายกับมิวเอาเจ้าเมืองบายได้แล้วเรา แต่เจ้าเมืองเป็นบายพี่น้องคลายก็งิวคอกะกิ้วหัวกะดัง ข้างเท้าเหลืองอยู่ในเมืองนี้บ่ที่กูระเบิดไปกวางเลยอย่างแม่ม ได้ครองพาราพาทุ่งสุดจะรุ่งเรืองกูว่าแล้วอายุไม่ไกลพาทุ่งนี่ ได้ครองพาราพาทุ่งสุดจะรุ่งเรืองเจ้าบุญเจ้าเมืองบุญปลูกตันมีลูกอยู่สองคนกูว่าแล้ว พอคิดคิดขึ้นมามันมาแข่งจะตีเมืองลำแมนล่ะ อ๋อนี่ที่ไปรอบเมืองลำแมนเหรอเซลกัดซน ว่าต้องเหลืองนั้นแมนโดยใจเล็กอะ ออกจากผาลาพาทุ่งกรุงกองตน พร้อมทั้งลูกสองคนไม่ได้พาคนใดไปติดกันนะบอกกับลูก มาถึงปากตูพวกโยธามันกีด ว่าเจ้าเมืองรู้ได้ว่ากีดใจกากลีบเลย เจ้าพาราเหนื่อยอ่อนเหมือนตับบนหล่นไฟเหนื่อยแล้วกากลีบแล้วล่ะ ไม่ค่อยบายใจโดยลูกชายใจเพราะเป็นกายมาหลายวัน ลูกชายกายแล้วเรา อยากไปขอลูกสาวเท่าโบตัก ให้ลูกหนักมีครูอยู่กันในอยู่เคียง นอนเช้าโซกี คราวนี้มันจีเสียกันอยากให้ลูกนั้นจะมีครู ที่หูเป็นรี อยากไปขอลูกสาวเท่าโบตักขอตั้งลักอยู่ไกล อยู่แค่ในเมืองเอ้ย รัฐมนตรีคมนาคมจะตัดน้องไปเมืองไอ้ยี่ทีนะ แต่ไปเกี่ยวอะไรนะ เดี๋ยวมันบอกกูไปก่อนเพื่อนเมืองนี้ เป็นลูกเสือเมียมินนี่แม่ชื่อนางนี้ปีนี่นะแม่นี่โน ลูกข้าตามไม่ช่วยอะไรเหม็นปีนี่ปี เมืองห้างคุยปกครองที่โน มาร้องคน หยิบกระดาษดินโทมาโจดับเขียนละพับอ่านดีกอบสียม เขียนจากไม้แล้วนะ ไอ้เจ้นี่มีตื้อมีผลพลายนึ่งคนมาดบปะ ไม่ดักโล พระราชารีบใจให้ใครพรากเจ้าทุพรากกันเลยเจ้าทุจากกันเลยไปเถิดนะไอ้ใดโอ้ ผมเป็นโรคเหน็ดเหนื่อยพี่น้องเออหัวเดือยโป ตายกันเสียกู ผมเป็นโรคเหน็ดเหนื่อยหัวเดือยโปรักษาคอมากว่า อินไลคุย ยาแม่ม ราชาดักไม่โค แล้วผมจะขอลาไปเมืองไง พระราชากลับมาปักเสียทันทีนอนเคลียมเทวี โอวาสีปัญญา
แหน่งก้อนไหนนะ
ซอยแล้วกันแล้ว
อุ้ยตายโอ้โหดิ นั่งไงได้ไม่รู้เล่นมาเป็นไม่เป็นเรื่องเป็นราวพี่เต้งครับ
กับ
ทีนี้เราจะต้องรีบเดินทางออกไปเดินทางหาสำนักขึ้นหาของสืบไม่ได้นะครับ ว่าวัดอาจารย์ท่านอยู่ที่ไหนถ้าไม่พบเราไม่กลับครับ
กลับเราก็จะไม่กลับกับ
ปาวานำหนีแต่นี้แกกาตุราไม สืบไม่ได้ว่าวัดครูอยู่ไหนนะ นำหนีแต่แกกาตุราปา วังจะปปัตราแต่จินแกปาไป โอกาสนั้นจะก็ระพันไม่ถึงอยาก ยามรอพักอยู่ที่กลางทางน้องใหญ่ พี่เสียคือนามาธุระไก ให้ผู้ใดเดินมาในเนินป่า ทางฟางมิตรฟางอ้อทางลอยอ๋อ เจ้าป่าชายแปลกใจ มีแปลกประไทยนักหนา เรียกมีแต่งเจ้านายไว้กามาจะดูหน้าจัดจัด วันนี้จับอะไรแจ้งกับดุยครับเชิญตรงนี้ครับไม่รู้อะไรจับอะไรใหญ่โตโลกังแบบนี้ แจ้งกับดุยครับ
ตายแล้วเจ๊เอ้ยมาเลยเว้ยน้องใหญ่เว้ย
โอ้ยอย่าดำหมดถือเลยเว้ย
ไม่รู้มันเป็นสัตว์อะไรเด็กครับดูหน่อยครับเต้งครับดูสิช่วยดูหน่อยสิข้างหน้าเรามันเป็นสัตว์อะไรกันแน่ใหญ่โต
ผมว่าน่าเป็นไอ้นั่นครับ
อะไร
ชงครับ
อะไรแล้วชง
เอาชัดปลาใหญ่แต่เหมือนกับชงจางแต่ว่าใหญ่แต่จาง ก็คือชง
อ๋อนี่ชงนะถ้าว่าย่อยแต่ชงนะ
ชง
ถ้าว่าย่อยแต่ชง
จางทอง
ก่อนในการแรกแล้วต่อจากคุณตอบแบบเราแล้ว
นี่ครับไม่รู้สัตว์อะไรนะครับหนูนี้ครับเต้งครับ ตัวมันใหญ่โตโลกันแบบนี้
กูว่าหน้าว่าที่เป็นไดโนเสาร์ นี่ไล่ขบวนจริงหมดเลย ออกไปประโนพอแล้วพอแล้ว คนแบบนี้ผู้ใดอ๋อแล้วก็ลูกมาคนบอกรังหมดเลย รถไฟมาพลุกต้อยหรือเปล่า ขึ้นมาชึงจังชึงจังชึงจังฮะพร้อมรถไฟปังหนึ่งเหล่า ออกมาชึงจังชึงจังปังคนหนึ่งเหล่า มีลูกวันลังตั้งตัวรถไฟมั้งกันมึง ไปแล้วไปแล้ว เอ๊ะกูเต็งกูว่านะว่าจะเป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์แกไหนไดโนเสาร์ก็ปอกแกปากอีสานนี่ปากตายบ้านเรา
เชื่อกูแต่ไดโนเสาร์อยู่ที่จังหวัดกระบี่
มึงอยู่ตรงไหนจังหวัดกระบี่
อยู่ที่ก็ตามใต้นี้เล็กน้อยตรงนั้น
ใช่อะ
เมื่อสมัยก่อนมันมีพืชชนิดหนึ่งที่ไดโนเสาร์มันชอบกินใบ พอมันกินใบเสร็จแล้วมันโครมข้าวโครมข้าวโครมข้าวมันเหยียบไม้ตับต้มเข้ามานานวันนานวันกลายเป็นต้านี้เล็กน้อย พอไดโนเสาร์มันกินใบมดแล้วมันก็ว่ายน้ำว่ายข้ามมหาสมุทร แปซิฟิกไปอยู่แอฟริกา
ใครบอกมึง
คุณนึกว่าน่าปานนั้น
อะไรขอเรียกเราต่อเจ้าอย่าบอก สวัสดี อ้าว
ไม่ใช่ชงแล้วนี่ครับเท่ง
ไม่จ่ายแล้วนะครับ
สวัสดีพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
เธอเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวพ่อหนุ่ม
ผมนี้มีชื่อว่าเจ้าชายสินเดินศักดิ์เรื่องราวก็ผมเป็นอย่างนั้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 นครับ
โอ้สินเริงศักดิ์ ต้องการที่จะมาหาอาจารย์ไปหลั่งน้ำพระพุทธมนต์อย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วจะแต่งงานกัน
ถูกต้องแล้วครับ
คนหลังชื่ออะไรล่ะ
เข้ามาครับ
ใช่แล้ว
ชูนุยครับ
ไม่ชูนุยเพื่อแล้ว
อ๋อล้านชูเทปต้องเจอชูนุยเลย
หนูนุ้ยเหรอ
ชูนุยครับ
ชูนุยอยู่แล้วเรา คนหลังโน้นล่ะชูเถงครับ
ไอ้เจนหยัดแม่มึงอย่ามาชุบเอาหน้าเบ้ากูลงกูเลย ก็กูคนเดียวเท่านั้น
อะไรมึงกันชูนุยล่ะกูชูเถงไม่ได้ว่าลำไกลเคียงกับชูเทพอยู่บ่เลย
แล้วมึงใครไม่เอาบันยักษ์เราอย่าผมนั่งอยู่ขันนั้นกูบอก ไอ้เทงมึงใครไม่บันเองเรากูชูนุยแล้วล่ะมึงบันเองไม่นี่ย้ายกันได้ร้อยเลยอย่ามาโม่เรา
กูบันเถงเถอะ ไม่บันเถงกูจูเถง
ใช่แล้วล่ะจูเถงแล้วล่ะ
เป็นคนจีนเหรอครับ
ไม่ใช่จีนกับผมบาบากับ
อันมึงไม่ใช่จีนบาบาเลย บาบาเรือ
พอแก้แม่เตด
พอแก้แม่เตดบาบาอย่างนี้เหมือนจีนแท้หรอ
ออมแดงเราจะกำลังดังนะ โอ้นี่เราจะเดินทางไปหาท่านอาจารย์มาหลั่งน้ำพระพุทธมนต์กันอย่างนั้นเหรอไม่จำเป็นหรอกสินเริงศักดิ์
ทำไมล่ะครับ แล้วแม่นางยักษ์ชื่ออะไรล่ะครับ
ฉันน่ะชื่อว่าผีเสื้อ ขอความกรุณาอย่าเรียกฉันว่าแม่ได้ไหมล่ะจ๊ะ เพราะฉันยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ฉันยังไม่เคยผ่านมือชายมาก่อนเลย ปีนี้ฉันจะเพิ่ง80 ปีเท่านั้นโดย อย่าเพิ่งเรียกว่าแม่ได้มาแล้วจ้ะฉันยังอ่อนอยู่นะครับยังอ่อนเจี๊ยบเจี๊ยบ ตอนนี้ฉันยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่นะครับ ยังต้องจับขึ้นร้านอยู่ครับเพราะยังไม่ออกขนโพลงก็ หยัดแม่ทราบพรหมจารีไร้ข้าวกับประตาใจยาหยัดแม่
อ้าวคนเจ้าที่ไม่เคยพลาดมือใจอายุกี่ปีก็เรียกเจ้าผมจารีเพลแล้วเด็ก
เอาแต่อยากนี่นะเจ้ามึงนะ
ไม่ใช่หนาเจ้ากู
ขอความกรุณาอย่าเรียกฉันว่าแม่ได้ไหม
อ้าว ไม่เรียกว่าแม่แล้วจะเรียกอะไรเลยครับ
ก็ให้เรียกฉันว่าน้อง นะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาว่าท่านอาจารย์สวามิตรควรจะมาหลั่งน้ำพระพุทธมนต์น่ะ แต่งงานด้วยกับฉันที่นี่แหละ การที่แต่งงานกับยักษ์น่ะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรผู้ชายชอบผู้หญิงชอบแล้วก็ปี้กันเลย อันก็แต่งเงินมวยหนูหนุ่ย
ไม่รู้เหมือนโม่เราหรือ
มวยหนูหนุ่ยพอเดือนออก ก้นเริ่มตกเริ่มก้นปลัดเริ่มลงก็ยิงนัดยิงกันกลางหน้า ตัวนี้ วิ่งขึ้นหน้าตัวนั้นเป็นเจ้าบ่าวบางทีแต่ว่าหน้าตัวลากลีกันอยู่ห้อยหัว
อยากแม่มันมึงว่ากูว่าแล้วแล้วกันนั้น แต่ที่โม่มึงอะอย่าแม่เดินทิพย์กูเห็นแต่เขาจะไม่แต่ห้ามอยู่นู้น ไอ้เด่น
แล้วอยากแม่มาละมามึงอะมากูนู้
กระเจ้ากัน
นั่นเจ้ายกเบียร์
ไม่ดีแล้วใครเรา
พี่หนุ่ยครับพี่เต้งครับ ยักษ์คนนี้ก็ต้องการที่จะเอาผมทำแฟนแล้ว ทีนี้คนเราเมื่อการเดินทางกันมาแบบนี้ใครบ้างล่ะครับ ที่ยอมตัดสินใจเป็นแฟนของนางยักษ์
กูมาเด็กกัน แต่อุ้มเพื่อกูเลยอยากเงี้ยกูไม่ปรำมัน
หนูนุ้ย
ไม่กับผม
เต้งล่ะ
ว่าผมก็ได้ครับ อยากไหนไม่หน่วยมึงใจไม่มีกาม้อยเดินบนกูหมดที่ฝา ไม่หนักเลงไม่รักเจ้านายคนเรามันต้องตายแทนเจ้านายกันได้
พี่เต้งจะยอมรับเหรอครับ
ครับผมยอมรับครับ ไอ้หนุ่ยมึงเอามา
กูไม่เอาอย่าแบบมึงเพื่อกู วัดเครื่องกันเรา
มึงหนังไอ้หนังหูแดงๆมาแต่อย่าแบบมึงเหล่าว่าเรื่องนักหน้าบ่ที ไม่เอาใจไหมไอ้หนุ่ยมึง
ไม่ต้องมาปล้ำมึงเพื่อเพลกู
ทำไมพี่เต้งตัดสินใจล่ะครับ
มึงกับผมรักองค์ชายครับ เมื่อนางยักษ์คนนี้มันต้องการผมยอมปลีกายถวายชีวิตนี้เพื่อองค์ชายคนเดียว
ขอบใจมากเต้ง
กับ
เอ๋ผู้ไอ้ยักษ์ไอ้หน้ามา
อ้าวดีเว้ย มึงองค์ชายกับองค์ชายลองนึกเลยว่าการที่ได้กับยักษ์นี่มันดีวิเศษหลายอย่าง
พิเศษยังไงครับ
เห็นไหมสมัยนี้บอกกรุงติรุรัตตะลุย
แล้วทำไมอะครับ
พี่เรือกับทำไมเท่ เมื่อดินมันไรในตัวขุดได้ไหมขุดได้กูขุดได้วันนึงเป็นสิบสิบไร่ แล้วกินนี่รวยกันมาแล้วกู เจ็บผมแล้วกูให้เมียกูกุดเจ็บแม่มชั่วโมงปันอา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 บอกคุงที่กลามเดียวทาง ใช้ปากเป็นมาอย่างกูใช้เงินไม่เป็นหรอก ไม่กู นี่ ซึ่งแม้ว่ายังไม่หยุดสภาก่อนเพราะฉะนั้นปนาทานรัฐมนตรีคมนาคมยังอนุมัติสร้างนั่นในไล่ใช่แล้วกูให้เมียกูรับเมาแล้วกูปังเข้าตั้งแต่เข้าหยัดแม่ม มันเข้าไปนี่ขุดกี่วันหนึ่งวันกูขุดรู้หมด เรียบร้อย เดี๋ยวกูเมาล้นไส้60 ล้าน70 ล้านแล้วกูปังเข้าไอ้เมียกูต้มเลย เดี๋ยวกูไปหน้าปากน้ำทุราชแล้วกูเอาเข้าไปจากเข้าบ่อครับแล้วกูพาไปต้มตรงนู้นแล้วกูหนังในพุงเมียอ่ะแล้วใบกูบอกแล้วก็ได้กู
ลมเปื่อนกันนะ แม่ตั้งแต่เมื่อเองเรามีไรปั่นกันหรอก
อะไรเหรอ
เราต้องปั่นกันเนี่ยเรามันคนมาเองเดียวกันแม่ตั้งแต่เมื่อไม่ใหญ่เด็ก
ตั้งเรื่องเลย
มีไรปั่นกันเลย
เรื่องอะไร
ยักษ์
ได้
ผมมาทางหรอก
เขาบอกแต่มึงเหี่ยวกับเขาไปเขาเลย
เข้าใจเด็กมึงผมใช่ครับอาจารย์นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีหนูนุ้ย
ครับ
แกเข้ามาทำไม
อันนี้นะครับตอนนี้องค์ชายไม่ว่างแล้วคือไอ้เตงก็ไม่ว่างไอ้เตงมีเมียแล้วหลายคนครับ ไอ้เตงมันเมีย7 คน 8 คนแล้วครับซึ่งผมมันยังไม่ที่ครับ
แกยังไม่มีเมียเหรอหนูนุ้ย
ครับ
ก็ใช่ดิใครจะไปเอาแกล่ะแกหน้าเหมือนวัวนี่
แม่แต่มันขนาดโน้เลยอย่างปากเปรตแต่เราอีกที คือวันนี้นะครับวันนี้ผมไม่น่าท่าแทนมาเป็นแควนเต้น องค์ชายเลย
อ๋อแกจะมาเป็นแฟนฉันมาเป็นผัวฉันด้วยอย่างนั้นเถอะ
กับ
หัวเราะทำไม
เลียนแบบเลย รอมกันแล้วเขาย้ายเรียบเรียบไปแล้ว ผมมาตั้งวัด ไม่ทราบว่าเมื่อว่านนท์แล้วมันจะขุดได้ไหมครับ
ขุดได้
<laughs> ตายไปแต่ แต่มึงก่อนเลยกูรวยอย่างเลย นี่ที่ปากแดงกูกาเลยว่ากู